ราศีกันย์ครับเป็น1ใน4ราศี ดวงครึ่งเดือนหลังนะฮะของกรกฎาดีกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกครับเป็นดวงที่ เด่นมากนะฮะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับอะไรมันจะเกิดหลายๆอย่างในด้านดีๆนะครับรวมถึงฟันฝ่าอุปสรรค ในหลายเรื่องในช่วงครึ่งเดือนหลังได้ดีกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ฉะนั้นใครฟังคลิปนี้นะฮะไม่ว่าจะ เวลาใดก็ตามนะครับ พยายามอดทนนิดนึงนะฮะ ช่วงครึ่งเดือนหลังครับมีดีๆอะไรให้ฟังดังนี้ครับ เรื่องแรกครับต้องบอกว่าดาวพุธคือดาวประจำตัวของเรานะครับ โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับก็เรียกโคจร ถอยหลังอีกครั้งแต่ว่าเป็นการถอยหลังที่ไปสู่จุดมุ่งหมายความสำเร็จหรือว่าไปเจอคนที่สามารถช่วยเหลือเราได้นะฮะ ชาวราศีกันย์นะครับ ถ้าเป็นไปได้ในช่วงจากนี้ไปนะฮะ อะไรที่อยากทำเกี่ยวข้องกับการงานครับ สามารถหยิบจับขยับขยายทำให้มันสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี สิ่งใดที่ต้องการความสำเร็จนะครับชาวราศีกันย์ผมเห็นว่า ดาวมันดีในเรื่องของคนเมตตา ถ้ามันดีในคนเมตตาเพื่อนๆ ก็เหมาะถูกไหมฮะจะไหว้วานให้ใครช่วยเหลือจะคุยกับใครให้คนเมตตาจะขายงานให้คนเขา ซื้องานของเราหรือแม้แต่จะคุยไหว้วานให้ใครยินยอมทำตามอย่างที่เราต้องการหรือโน้มน้าวใจคนได้นะฮะ มันมีดีที่ปาก ดาวประจำตัวของเราคือดาว พุธนะครับเพื่อนๆครับดาวประจำตัวโคจรเด่นมากๆมีโอกาสได้ข่าวดีเรื่องงานนะครับ งานในค้างคาจะเคลียร์ได้ แต่เพื่อนๆจะเจอ โดนใช้ให้ไปแก้ปัญหาหรือว่าต้อง ไปเคลียร์งานเก่าๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสามารถเคลียร์ได้ จัดการปัญหาได้ผู้ใหญ่เมตตานะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งคือ มันมีดวงโชคลาภ ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในตำแหน่งโชคลาภครับในช่วงหลังวันที่17เดือนกรกฎาคมดาวอาทิตย์ย้ายนะครับจริงๆมัน17กรกฎาคมถึง17สิงหา ดาวที่โคจรไปอยู่ในตำแหน่งเรื่องของ เงินทองนะครับหรือว่าโชคลาภนะฮะ แสดงว่ามีโชคในเรื่องของเงินในเรื่องของทรัพย์สิน มีคนมอบของอะไรพิเศษให้หรือเราได้ซื้อของที่เราอยากได้มานาน ช่วงดาวมีดวงเกี่ยวข้องกับคนหา เรียกว่าโอกาสนะครับที่จะมีใครมาช่วยเหลือเรื่องสำคัญสำคัญก็มี แสดงว่าข้อนี้สำคัญนะครับเผื่อเพื่อนๆต้องการให้ใครมาช่วย ก็จะมีคนช่วย เผื่อเพื่อนๆต้องการอยากจะขอให้ใครเมตตาหรือแม้แต่ช่วงนี้ดาวปากเป็นเอกเลขเป็นโทแสดงว่า เราใช้ปากใช้วาจาใช้การพิมพ์การพูดการสื่อสารการ ยื่นเอกสาร มีดวงสำเร็จนะครับอันนี้คือจุดเด่น มันมีดาว อาทิตย์ดาวอาทิตย์อยู่ตำแหน่งโชคลาภอาทิตย์มันคือความร้อนเหมือนกับปลั๊กไฟนะฮะ เมื่อไปอยู่ตำแหน่งโชคลาภเหมือนกับหยิบปลั๊กแล้วก็มาเสียบ ให้เกิดโชคลาภในช่วงจากนี้ไป เขาว่าโชคไม่ใช่ว่าต้องเป็นแบบลอตเตอรี่อย่างนี้นะครับบางคนชอบนึกถึงแบบลอตเตอรี่เดียวแต่ว่า ผมมองว่าโชคเป็นเรื่องของมีคนช่วยเหลือ มีชื่อเสียงดาวอาทิตย์คือชื่อเสียงนะฮะ ดาวอาทิตย์คือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เมตตา ดาวอาทิตย์คือเกียรติและศักดิ์ศรี ช่วงนี้มีคนให้เกียรตินะครับหรือว่ามีคนคอยช่วยเหลือหรือว่าบางทีเขาเรียกว่าเกรงบารมี <laughs> บางทีเราใช้ นิดๆหน่อยๆเอามีคนช่วยแบบไม่คาดคิดนะฮะ จะเรียกว่าระยะเนี้ยนะครับเรื่องของงานมันดีขึ้นกว่าเดิมแต่อุปสรรคจริงๆมันก็ยังมากนะครับมากไม่พอเรียกว่ามากเหมือนเดิมแหละนะฮะ ไม่ได้แบบลดลงเลยนะแต่ว่า เราสามารถรับมือกับอุปสรรคได้ดีขึ้น ในบรรดาเพื่อนๆของคนราศีนี้นะครับ คนราศีกันย์เนี่ยเป็นหนึ่งราศีที่ ช่วงครึ่งเดือนหลังมีอะไรใหม่ๆให้ทำ ทั้งใหม่ๆและทั้งเก่าๆใหม่ๆก็คือโปรเจกต์ใหม่ๆไอเดียใหม่ๆก็สามารถหยิบจับขยับขยายทำได้ ทั้งโปรเจกต์เก่าๆอะไรที่ค้างคาเอากลับมาทำเอากลับไปเคลียร์เอากลับมาแก้ หรือใครวานให้ช่วยก็สำเร็จ เราทำงานได้2มิตินะครับทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังได้หมด หรืองานที่กำลังได้รับผิดชอบความรับผิดชอบโดยตรงก็ทำได้ หรือใครโยนหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆมาก็ทำได้ อันนี้คือเด่นเรื่องของการงานแบบที่สุดนะฮะแต่ไม่ใช่ไม่มีอุปสรรคนะครับอุปสรรคมาแล้วก็ค่อนข้างเครียดตามปกติเพียงแต่ว่า เราสามารถรับมือกับอุปสรรคได้มันก็ชื่นใจตรงนี้ถูกไหมฮะ ต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ การเงินนะ ช่วงนี้ฮะมันเป็นครึ่งเดือนหลังที่มีข่าวดีเรื่องเงิน ดาวศุกร์คือดาวแห่งเงินทองโคจรตำแหน่งสุภะคือความสำเร็จ ดาวเงินไปอยู่ในตำแหน่งแห่งความสำเร็จเพราะว่ามันมีการสำเร็จเรื่องของเงินทองแต่ไม่ใช่แบบต้องรวยนะฮะ มันพื้นฐานดวงบางคนเนี่ยเวลามีโชคลาภทีไรก็อาจจะเป็นโอเคสมมติซื้อลอตเตอรี่ เลขท้าย2ตัวนะครับบางทีวาสนาคนมันมีอยู่จุดนี้ แต่อย่างน้อยให้มันมีข้อเรียกมีข้อวาสนาเข้ามาเถิด มันสามารถจะต่อยอดนะครับในงานในคนรู้จักหรือว่าในการ ได้ทำอะไรใหม่ๆจากนี้ไปนะฮะมันจะต่อยอดให้ประสบผลสำเร็จในอาชีพหรือว่าสายทางใหม่ระยะยาวแน่ ดวงดาวผู้ใหญ่เมตตานะฮะดาวพฤหัสคือดาวผู้ใหญ่ โคจรอยู่ในตำแหน่งกัมมะคือการงานหรือภารกิจไม่ว่าดาวภารกิจกับดาวผู้ใหญ่ มันอยู่สัมพันธ์กันก็เพราะว่าผู้ใหญ่ช่วยเหลือภารกิจให้สำเร็จนะครับ นี่คือจุดเด่น มุมดาวยังไม่พอครับในระยะนี้ครับ มันมีเกณฑ์ได้ซื้อของถูกใจนะฮะในเมื่อการเงินบางคนแบบเป็นขาช็อปนะฮะ มันก็จะมีเงินเข้ามานะครับเงินทางตรงทางอ้อมแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคน ทำให้เราสุขใจสบายใจนะครับในเรื่องของเงินทอง การแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จการจัดการเงินเชิงรุกสำเร็จ การทำเรื่องยากๆให้ง่ายมันจะดีขึ้น มีดวงของการได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานนะครับก็โอเคมีความสุขดีในการพบเจอใครที่เข้ามาในช่วงนี้ มุมดาวนะครับมันจะมีดาวพระจันทร์ดาวพุธดาวพฤหัสดาวพระเกต อยู่ในช่วง20กว่าๆนะครับตอนที่นะฮะ เสริมสัมพันธ์กับเรานะฮะก็แสดงว่ามีเกณฑ์การเดินทางหรือไปเดินทางไปไหนก็ประสบความสำเร็จ มีดวงคนเมตตาคนช่วยเหลือดูแก้ปัญหาคนคอยจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ดี สังเกตไหมฮะเรื่องเงินงานเนี่ยมันเหนื่อยแต่ว่ามันคุ้มนะ แต่เรื่องความรักนะฮะในระยะนี้มันก็ไม่เสียหายนะครับ เวลาความรักมันเป็นช่วงที่ ต้องระวังนะฮะมันจะมีคนขัดแข้งขัดขาขัดคอหรือพูดไม่เข้าหูหรืออาจจะกวนประสาทเราบ้างนะฮะคือเป็นแฟนเราก็ได้หรือว่าคนใกล้ตัวก็ได้ แต่อย่างน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่ดีนะฮะ ก็คือความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับใครที่เพิ่งจีบก็จะโอกาสที่จะจีบแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นแฟนกันนะฮะแบบ งงๆกันนะฮะ แต่ก็ดีก็คือมันจะมีคนเข้ามาแน่ๆคนช่วยเหลือได้เงินค่อนข้างดีมีข่าวดีในเรื่องของงาน มีความมั่นคงในเรื่องของในกิจกรรมที่ทำดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ มุมดาวเกี่ยวกับการ หารายได้พิเศษก็เด่นนะครับอันนี้ผมเน้นย้ำในเรื่องรายได้พิเศษเพราะว่ามันเด่น และที่สำคัญนะครับในช่วงนี้ต้องระวังนะฮะ คนจับผิดคนตรวจสอบในที่ทำงานเพราะแปลว่าทำงานอะไรก็ตามก็ต้องเตือนและลึกถึงเสมอว่าถ้าไม่มีคนจับผิดมีคน เข้ามาตรวจสอบหรือเข้ามาทำอะไรที่ทำให้เดือดร้อนต้องทำไงนะฮะเป็น เรียกว่าพยายามรักษาแล้วก็คอยป้องกันจุดด้วยนะครับ แสดงครับว่าเรื่องของงานในภารกิจต่างๆดีขึ้น แต่ถ้าจำเป็นนะฮะช่วงนี้ไหว้วานใคร จริงๆก็สำเร็จนะครับแต่ว่าใช้เวลาที่หนึ่งถ้าเราจะไหว้วานใครก็เผื่อเวลาเขาหน่อยนะฮะ แล้วก็มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องความรักเด่นนะครับซึ่งพาใส่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลตามกำลังแล้วก็ตาม ความสามารถเขานะครับบางคนความสามารถเยอะโอเคก็สบายหน่อยทำได้หลากหลายอย่าง บางคนความสามารถไม่มากนักนะฮะเขาก็ช่วยเท่าที่เราช่วยที่เขาช่วยได้ มุมดาวมีโอกาสได้ข่าวดีนะครับที่รอคอยนะฮะบางทีเพื่อนๆกำลัง รอคอยข่าวอะไรพิเศษอยู่นะครับมันจะมีข่าวดีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินเรื่องความรักเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนะฮะบางทีจะเรื่องการทำธุรกิจ มีข่าวดีเรื่องของการงานแน่ๆหรือภารกิจแน่ๆ ไม่ว่าช่วงครึ่งเดือน หลังนี่ครับจังหวะดาวมันมาแล้วนะครับเรื่องเงินทองโชคลาภวาสนานะครับมาพร้อมๆกันมันจะทำให้เราสบายใจขึ้นนะฮะแต่ก็อย่าลืมทำบุญสร้างกุศลนะฮะเติมพลังบุญนะฮะแล้วก็ ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาบุพการีนะครับช่วยเหลือให้เต็มที่ แปลว่าโดยรวมนะครับจังหวะดาวมันดีมากในเรื่องของงานแล้วก็เงินนะครับรวมถึงเรื่องของความรัก อุปสรรคต่างๆมาตามปกติแต่ว่าเรารับมือได้ดีกว่าเดิมมันก็สบายใจได้ดีกว่าเดิมนะครับนี่คือจุดเด่นนะครับ ลุยสู้ครับผมดูว่าในช่วงนี้ ดวงมันเด่นกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกอันนี้ชัดเจนนะครับ หรือว่าอย่างคือดวงมันมีเริ่มเข้าที่มากกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับมากกว่าเดิม ก็ถือว่าจังหวะชีวิตมันเริ่มดีๆบ้างนะฮะขอให้โชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนครับสวัสดีครับ